ได้ข่าว
ครับพี่น้องลานประมูลรถนะครับ <coughs> ก็รถก็ทยอยออกไปประมูลนะครับพี่น้อง คนก็เยอะแยะไป นี่นะครับ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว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  ต้องพักหมดเลย ว่าเฮ็ดหยังอ่ะ
ถ่ายรูปถ่าย ลงวิดีโอ ก็จะให้ คนเข้ามาดูกัน
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
อันนี้นะครับรถก็เข้ามา ออกไปเยอะแยะนะครับ ก็ประมูลกันไปแล้วมากมายเลยนะครับพี่น้อง
เนื้อตาล่าง มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Happy, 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 happy. Happy, happy. เอาขึ้น แล้วก็เอาขึ้น
ไปอยากไปขั้นอื่นนะบ่ลูก
<laughs>
คันอื่นเขาเจ้าซื้อแล้วเนาะ
พี่น้อง นี่นะครับ
250 สีขาวมาขนาดนี้นะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ
นี่คือการ ประมูลรถนะครับเด้อ
250 สำหรับตอนนี้เลยค่ะ250 นับ 3ค่ะ 250นับ 2 ค่ะ
ที่เกียรตินาคินอุดรธานีพี่น้อง รถมากมาย 200 กว่าคันนะครับเด้อ
250 นับ 1 ค่ะ ประมวลผลค่ะปิดการประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
เยอะแยะมากมายนะครับ ลุงของเก่าวันนี้มาประมูลรถนะครับกับลูกชาย กับ พี่น้องต้องการอยากได้รถไปใช้นะครับ มีรถมากมายเลยนะครับ
อนุญาตผ่านไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะกดมาแล้วค่ะ390 390ตอนนี้อยู่ที่ราคาเปิดเท่านั้นเองค่ะ390ตอนนี้อยู่ที่ราคาเปิดเท่านั้นเองค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะ390ค่ะ390 390สำหรับตอนนี้ค่ะขออนุญาตกดปิดที่ราคานี้เลยนะคะ390ตอนนี้นับ3ค่ะ390นับ2ค่ะ390นับ1ค่ะ ประมวลผลค่ะ ปิดการประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับแล้วจบที่403ครับจบในราคา390,000 บาทครับป้ายหมายเลข9 6 8ครับต่อมาที่404นะครับ Isuzu MU-X นะครับ Isuzu MU-X นะครับปี2004 404ราคา590,000 บาทครับ
คันนี้ค่ะ540ค่ะ MU-X คันนี้โอ้โหโอ้โหคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะลูกค้าค่ะ MU-X ราคานี้ค่ะ540กดมาเลยค่ะ540ในส่วนตัวนี้540รับไป789ค่ะ540ไปต่อไหมไปต่อไหมสำหรับตอนนี้ค่ะ540นี่คือราคาเปิดเท่านั้นเองค่ะนี่คือราคาเปิดเท่านั้นเองค่ะมีลูกค้าท่านไหนสนใจเพิ่มเติมไหมคะสำหรับตอนนี้นะคะ540ค่ะมีเพิ่มไหมคะถ้าเกิดไม่เพิ่มปิดที่ราคานี้นะคะจะให้จบราคานี้จริงเหรอคะลูกค้าราคาเปิดเท่านั้นเองค่ะยังไม่ถึงราคากลางเลยค่ะสภาพเกรดรถอย่างสวยเลยนะคะลูกค้าสภาพเกรดรถคันนี้อย่างสวยเลยนะราคา540นี้ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะ MU-X 2014 นะคะมีไหมเอ่ยไม่มีพิธีกรกดปิดนะคะเราก็ทำตามกติกาค่ะลูกค้ากดราคามาแล้วนะคะ540นับ3ค่ะ นับ2ค่ะนับ1ค่ะ ประมวลผลค่ะปิดการประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับที่404ครับจบราคา540,000 บาท เลข9ครับไปลำดับที่ 45 ครับ ซูซูกิ
นี่นะครับพี่น้องคือการประมูลรถนะครับเด้อ ครับ ฝากพี่น้องนะครับเด้อนี่รถลุงของเก่ามาประมูลได้นะครับเชฟโรเลต ขายกันถูกๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ขายอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับพี่น้อง ลุงของเก่าจะขายนะครับ ประมูลได้วันนี้ 100,000 นะครับ ได้มา
เขาเลขกวางไปคักแต่ว่า
100,000 บาทนะครับบย2855อุดรธานีนะครับ 120,000 บาทพี่น้องขายด่วนเลยนะครับ พี่น้อง ดูกันเลยนะครับนี่ครับ อยากได้นะครับสั่งจองที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับโทรมาได้นะครับ นี่นะครับ พี่น้อง กระบะแบ็คไลเนอร์นะครับ อย่างสวยงามพี่น้อง นี่ลุงมาประมูลได้นะครับ 100,000 บาท ขายอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับพี่น้อง พร้อมโอนนะครับ โยนเล่มเลยนะครับ ให้พี่น้องรับไปเลย นะครับ รับรถได้นะครับ ลุงมาวันนี้มาประมูลรถได้1 คันนะครับพี่น้อง ได้ที่ 100,000 บาทนะครับ ลุงก็จะขายอยู่ที่ ราคา 120,000 บาทพี่น้อง สนใจติดต่อได้นะครับที่ลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง นะครับ รถคันนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับล้อก็ยางดีเชฟโรเลต นะครับ นี่จอดอยู่นี่หลายคันนะครับพี่น้อง คันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่จะเป็นสีบอลนะครับ อันนี้นะครับ หมายเลขทะเบียนก็สวยงามมากนะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ชอบใจสนใจโทรมาหานะครับลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง นี่ครับรถที่ประมูลได้นะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ เชฟโรเลตนะครับ 2005 เครื่อง 2005 นะครับ นี่ครับรถใหม่ของลุงของเก่างวดนี้สัญจรจะ ใช่หรือไม่จะตองหรือไม่ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสนใจอยากได้นะครับ โทรมาหานะครับที่ลุงของเก่า ถ้าตองก็เป็นตัวนี้ได้นะครับพี่น้อง 2855 นะครับอุดรธานี รถคันนี้ ถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่จะไม่ได้ขายนะครับ ลุงบอกไว้ก่อนงวดนี้ถ้าเข้าปังๆนะครับลุงเก็บไว้ใช้เลย ราคามันถูกมากนะครับอยู่ที่100,000 บาท ที่ลุงจะขายก็120,000นะพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ รถลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ โยนเล่มไปเลยนะครับ 120,000 บาทนะครับท่าน ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับรถคันนี้นะครับ ลุงจะขับกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้จ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ลงมาประมูลได้แล้วนะครับวันนี้เชฟโรเลตนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ อยากได้โทรหาลุงของเก่าสามชัยนะครับสวัสดีครับ